คนาราศีตุล มีท่านใดลัคนาราศีตุลบ้าง พิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยสิครับ ฮะท่านใดมีลัคนาราศีตุลบ้าง ท่านใดเป็นลัคนาราศีตุลพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยนะ อะไรเนี่ยโอ๊ยตายตายกันใครจะมาเนี่ยปกติอยู่คนเดียวก็สบายใจดีอยู่แล้วค่ะอาจารย์หนูไม่อยากปีนต้นงิ้วค่ะเจ็บไอพิมพ์อย่างเงี้ย ในใจลึกๆอ่ะเอ๊ะจะเข้ามาเมื่อไหร่เนาะ จะเข้ามาจริงหรือเปล่าเนาะ โอ้บางทีก็ อยากจะลองดูเหมือนกันเนาะ นะฮะว่าต้นงิ้วกับกระทะทองแดงเนี่ยโอ้มันแซ่บไหมเนาะแต่ตอนพิมพ์อย่างนี้ก็พิมพ์ออกมาอย่างเงี้ยไม่อยากมีไม่อยากเจอนู่นนี่นั่น นะแต่ในใจลึกๆอ่ะโอ้ เดี๋ยวต้องไปซื้อรองเท้าไนกี้หน่อยแล้วเผื่อจะได้ปีนต้นงิ้วเนาะอย่างเงี้ยใช่ไหม <laughs> อะไรของกูวะ นะฮะ นะลัคนาราศีตุลข่าวดีในช่วงนี้เลย ข่าวดีในช่วงนี้ นะฮะ นะลัคนาราศีตุล ในช่วงนี้นะครับข่าวดีของคุณถือว่าเป็นข่าวดีเลย นะครับ คือการเดินทางหรืองานที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กจะสำเร็จดีโคตรโคตร นะ การเดินทางหรือโซเชียลมีเดีย จะสำเร็จดีโคตรโคตรนะข่าวดีในช่วงเนี้ยที่ดาวมันขยับย้ายไม่รู้กี่ดวงเนี่ย นะฮะจะสำเร็จดีโคตรโคตร นะ นะฮะ นะข่าวดีจากการเดินทาง นะฮะเช่นเดินทางแล้วได้เงินเดินทางแล้วได้ลาภ นะฮะหรือโซเชียลมีเดียทำแล้วมันปังทำแล้วมันสำเร็จ อย่างเงี้ยเนี่ยคือชาวลัคนาราศีตุล นะครับถือว่าส่งผลดีมากๆถ้านับเป็นข่าวดีที่เห็นชัดๆเลยในช่วงนี้นะ ตุล นะครับจะส่งผลดีมากๆเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางและโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก นะครับ นะฮะ นะครับ ไม่รู้จะไปไหนปกติอยู่แต่บ้าน ก็เดินไปเซเว่นก็ได้ ไปปากซอยก็ได้แล้วก็เดินกลับ นะฮะ ต้องให้บอกทุกเรื่อง เดินไปเซเว่นน่ะไปซื้อสโมกกี้ไบต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินกลับมานะ เดินไปนะเดินไปนะอย่าซ้อนวินนะเว้ยเดินไป นะ นะนี่แหละครับชาวลัคนาราศีตุล นะ ดวงเดินทางเด่นดวงโซเชียลมีเดียเด่นมากทั้งที่ทำอยู่แล้วและกำลังจะเริ่มสำเร็จ มีความสำเร็จรออยู่ นะเข้าใจนะชาวลัคนาราศีตุล มีความสำเร็จรออยู่งานเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กจะค้าขายออนไลน์หรือว่า จะเดินทางอะไรก็ตามจะมีความสำเร็จแน่ๆ นะดูจากดาวเนี่ยมีความชัดเจนมาก นะครับมีความชัดเจนมากนะครับ นะ ให้หาโอกาสเดินทาง งานที่ต้องเดินทางมักจะนำพาเอาสิ่งที่ดีมาให้ นะ ราหูตรีโกณนะครับร่วมธาตุลมเนี่ย นะครับ นะฮะ นะคุณเด็กบ้านอนุบาลสายลุง16พฤษภามีนถูกหวย10ใบค่ะแต่เที่ยวหน้าขอให้ถูกอีกนะ คุณ อะไรเนี่ยคุณเด็กบ้านอนุบาลบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์วันนี้มาเที่ยวน้ำพุร้อนอ๋อเที่ยวให้สนุกนะ เที่ยวน้ำพุร้อนให้สนุกนะระวังมันลวกเอานะ ดูให้ดีด้วยระวังมันลวกเอานะเว้ยน้ำพุร้อนอ่ะ นะฮะ คุณป้าเขียวหมอนวดพิจิตรค่ะเอาอีกแล้วพิจิตรมาอีกแล้ว พิจิตรมาเดี๋ยวสักพักหนึ่งชัยภูมิแม่งต้องมาแน่ๆนะฮะ แล้วก็ตามมาด้วยอะไร ตามมาด้วยพิษณุโลก เขาเรียกพิจิก นะพิจิกค่ะพิจิกกอไก่ค่ะนะพิจิตรพิจิตรอยู่อย่างเงี้ย โอ้ยนี่คนอ่านยังเขินแทนนะเนี่ย นะฮะ พิจิตรพิจิตรอย่างเงี้ยโอ้โห นะฮะเอาลัคนาราศีตุล นะครับเรียบร้อยแล้ว นะครับ นะฮะ ถัดจากลัคนา
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล